สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักบรรยากาศดีๆของทีม ibk ส่งท้ายปี มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ แน่นอนนะครับว่าวันนี้ ibk ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของโค้ชหรือว่าพ่อใหญ่ ibk มากๆเลยครับ วันนี้แกยิ้มแล้วก็ชื่นชมลูกทีมรัวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรบมือการยกนิ้วชื่นชม วันนี้พ่อใหญ่จัดให้ครับ ชื่นชมลูกทีมรัวๆจริงๆ ซึ่งคลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักของพ่อใหญ่ ibk หรือว่าโค้ช ibk ที่มีการหันไปแซวลูกทีมของตัวเอง ก็คือมือเซตนั่นเองครับ โค้ชยืนอยู่ข้างพู่ด้วย แล้วก็มีการเอามือมาจับที่ผม ก็แซวกิ๊บคงจะแซวประมาณว่ากิ๊บเหมือนพี่พู่เลยประมาณนั้นครับพู่เธอก็มองมองยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่ข้างๆโค้ชนั่นเองก็น่ารักครับบรรยากาศโค้ชกับลูกทีมซึ่งอย่างมือเซตตัวสำรองของ ibk ก็อย่างที่เราได้ทราบกันเลยครับว่า เขามีการติดกิ๊บมาเพราะว่าต้องการขอพรในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอยากเซตเก่งเหมือนพู่นั่นเองครับ อย่างที่พู่เคยเปิดเผยไว้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักอบอุ่นอบอุ่นของทีม ibk ครับ ตอนนี้ระบบทีมต่างๆ ถือว่ามีความเข้าขากันมากขึ้นทำให้เราได้เห็นสาวๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นพู่พรพรรณโค้ชทีมงานต่างๆ ก็คงจะอิ่มอกอิ่มใจกันละครับ โดยเฉพาะพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ก็ต้องบอกเลยว่าช่วยยกระดับทีมได้ดีจริงๆครับ เป็นที่ยอมรับต่างถูกขนานนามว่าเป็นมือเซตที่ดีที่สุดในลีกเกาหลีใต้ในขณะนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับที่ได้รับการยอมรับแบบนี้เก่งมากๆเลยครับสาวไทยของเราเอาเป็นว่ามารอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ ทั้งสามคนเลยสำหรับลีกเกาหลีใต้ ตอนนี้ฟอร์มของแต่ละคนกำลังดุเดือดจริงๆครับสู้ๆนะคะ